อาจจะเกริ่นคร่าวๆเนี่ยว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันนะคะ วันนี้นะคะ 3 วันนี้ที่เราจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ย เราจะมาอบรมเรื่องพัฒนาข้อเสนอโครงการของเราให้สมบูรณ์มากขึ้น ทำให้เราเองแต่ละกลุ่มแต่ละโครงการเนี่ยเห็นโจทย์ของตัวเองชัดขึ้น วันนี้จะเป็นการเรียนรู้เรื่องเครื่องมือ ก็คือให้เครื่องมือในการวิเคราะห์ชุมชน วิเคราะห์โจทย์ของชุมชนของแต่ละโครงการที่จะทำเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งในระหว่างที่วิเคราะห์ด้วยเราก็จะเริ่มวิเคราะห์ของโครงการตัวเองไปเลย คิดทำโครงการตัวเองไปเลยเนาะ กระบวนการเช็คอินก็เหมือนกับว่าเราขึ้นสถานะที่ Facebook อะทำอะไร ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ตอนนี้มีความรู้สึกยังไง วันนี้ฉันเป็นยังไงบ้างนะ กระบวนการเช็คอินก็เหมือนกับเช็ค ความรู้สึกเรา เช็คความพร้อมเราในการที่จะเตรียมตัวเรียนรู้วันนี้นะคะ เดี๋ยวขอให้น้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ นั่งสบายๆนะคะ นั่งสบายๆ แล้วก็หลับตา หลับตา อยู่กับตัวเองสักพักนะคะ แล้วก็นึกไปว่า เมื่อวานนี้เราเดินทางมาจากที่บ้าน เนาะ มารถมาเรือ สาวโป๊ะมาถึงที่นี่ ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกยังไง ลืมตาได้ค่ะ ก็ เดี๋ยวจะให้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ การมาอบรม 3 วันที่เรามาเจอกันเนี่ย เรามีความคาดหวัง อะไรบ้างนะคะ คือ พอเพื่อนพูดคนอื่นตั้งใจฟังที่เพื่อนพูดนะคะ แล้วจะให้เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยคอยจดประเด็นไว้ แล้วก็นำเสนอกลุ่มใหญ่อีกทีนะคะ
มีความรู้สึกว่า ชอบคิดอยู่ว่ากลุ่มที่มานี่มีใครบ้าง มาจากไหนกันหนาแล้วจุดหมายปลายทางที่มาตรงนี้ก็คือ มีความใฝ่ฝันมีความสำนึกในเรื่องรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเหมือนกับเราหรือเปล่าครับ
ปกติค่ะต่างที่ไปเข้าค่ายกิจกรรมชุมนุมมาถึงที่ว่า รถกับสถานที่มันจะอยู่แบบที่จอดเลยเดียวกันเลยแต่ทีเนี้ยมาถึงเจอแต่ทางเข้าไม่เจอที่จอดรถก็รู้สึกแบบ สนุกแล้วก็ภูมิใจมากเลยตั้งแต่แบบตอนที่ข้ามแพน้ำมาค่ะเพราะว่าจะนำความรู้ทั้งหมดไปปรับใช้ในโรงเรียนของตัวเองเหมือนกันนะคะ
พูดถึง
แล้วก็ความคาดหวังที่อยากจะได้ก็คือ อยากรู้ว่าเขาจะแนะนำอะไรให้เราบ้าง นะครับ เพื่อเราจะให้ไปพัฒนาโครงการของเรานะครับ
ก็ เช้านี้อากาศดีเนาะก็ไม่น่าเชื่อว่าจากที่นี่ไป กรุงเทพก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง วันนี้เข้ากรุงเทพแต่เช้านะครับเพราะว่าส่งอีก2คนไปที่นครปฐม ก็ได้เห็นบรรยากาศในความแตกต่าง เพียงแค่3 กิโลที่เราอยู่ที่นี่กับ ข้างนอกรถติดมากนะครับ คิดว่าตรงนี้มัน เหมือนกับอีกจังหวัดอีกพื้นที่หนึ่งที่ นะอีกมุมหนึ่งกลับกันนะครับ
โอเคค่ะ ก็ความรู้สึกในวันนี้นะคะ ทุกคนก็มีความรู้สึกที่ เดียวกันคือมีความสุขที่ได้มาพบเจอผู้ที่มีความอนุรักษ์ มีจิตใจที่อยากจะทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมเรา เพราะว่า ในสังคมของเราในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ปัญหาจะเยอะแต่คนก็มาร่วมมือร่วมใจกัน แม้ว่าจะอยู่ใน พื้นที่ตรงไหนนะคะ ก็ต่างมีกิจกรรมที่สร้างสรรค์เพื่อที่ว่าทำเพื่อบ้านเกิดของเราให้น่าอยู่นะคะ จากจุดเล็กๆ มือเล็กๆของเราเนี่ยนะคะจะสร้างสรรค์ให้เกิดสิ่งดีๆ ให้กับสังคมนี้ได้ ความคาดหวังในวันนี้คืออยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็เพื่อแบ่งปันสิ่งที่ตนเองได้ประสบพบเจอมาจากโครงการที่ตนเองทำและมาเปิดใจรับ การ สิ่งที่เพื่อนๆทำเช่นกัน เพื่อที่ไปพัฒนาในโครงการที่ผ่านมาให้ยั่งยืนต่อไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ก็ดีใจที่ได้พบกับทุกๆคน ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆนะคะ แต่3วันนี้เราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความคาดหวังของที่น้องๆทุกคน ประมวลพูดคุยระดมกันมาเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ตรงใจกับทางการอบรมครั้งนี้เนาะทั้ง3วันพี่จับอยู่ได้ประมาณ 3-4 ประเด็นก็คือ1ก็คือประเด็นเรื่องเครือข่าย อย่าง Facebook อย่างที่บอกไปนะคะเครือข่ายง่ายๆก็คือเจอกันใน Facebook หรือว่าการที่เรามาเจอครั้งนี้เราได้เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ก็คือได้เครือข่ายและได้แลกเปลี่ยนการทำงานระหว่าง เพื่อนด้วยกันเนาะ2ก็คือเรื่องการพัฒนาทักษะของตัวเองก็คือพัฒนาตัวเองก็คือเราจะได้มาเรียนรู้เครื่องมือเรื่องกระบวนการความรู้เพื่อกลับไปพัฒนาโครงการหรือว่าการพัฒนา ด้านกระบวนการทำงานซึ่งใน3วันนี้ทุกคนก็จะได้มาเรียนรู้และว่าเราจะมีกระบวนการ เราจะใช้ความรู้หรือว่าใช้ทักษะอะไรที่จะใช้ในการทำดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ของเรานะคะ